สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีการรบและนวัตกรรมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเกรดครั้งใหญ่ของกองทัพบกไทยกับรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม Tank Thailand สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับปรุงและพัฒนาให้ก้าวล้ำไปอีกขั้นเรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมรถถังเก่าที่เคยประจำการมายาวนานให้กลับมามีชีวิตใหม่ที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุด การอัปเกรดในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมเกราะหรือปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เล็กน้อย แต่เป็นการยกเครื่องทั้งระบบใหม่เกือบทั้งหมด ตั้งแต่โครงสร้างป้อมปืนเครื่องยนต์ระบบควบคุมการยิงไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันขั้นสูงจุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงคือการเสริมเกราะแบบคอมโพสิตและการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาระเบิดหรือเอราที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านทานการโจมตีจากจรวดต่อต้านรถถังและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม รุ่นใหม่นี้มีความปลอดภัยต่อพลประจำรถมากยิ่งขึ้น ถัดมาคือระบบอาวุธที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ได้รับการติดตั้งปลอกกันความร้อนและระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ทำให้สามารถเล็งเป้าและยิงได้อย่างแม่นยำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่ที่ทำให้พลปืนสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลขึ้นและชัดเจนขึ้นการอัปเกรดเหล่านี้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำลายเป้าหมายของ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ให้ทัดเทียมกับรถถังรุ่นใหม่จากนานาประเทศ ด้านเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนก็เป็นอีกจุดที่ถูกปรับปรุงอย่างมาก เอ็ม หกสิบ เอ สาม Tank Thailand สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ผ่านการปรับแต่งให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมระบบส่งกำลังได้รับการเสริมให้รองรับน้ำหนักรถถังที่เพิ่มขึ้นจากการติดเกราะใหม่ ช่วงล่างและตีนตะขาบถูกปรับให้นุ่มนวลและทนทานต่อภูมิประเทศหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นหัวใจหลักขององค์การอัปเกรดครั้งนี้มีการติดตั้งระบบควบคุมการสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ ทำให้รถถังแต่ละคันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความรวดเร็วในการตัดสินใจและการวางแผนยุทธวิธี นอกจากนี้ยังมีระบบ จี พี เอส และระบบนำร่องที่ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ในสนามรบได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องพึ่งพาเพียงการมองเห็นของคนขับเท่านั้น เมื่อพูดถึงความสะดวกสบายและความปลอดภัยของพลประจำรถก็ได้รับการดูแลอย่างดี ภายในห้องโดยสารมีการติดตั้งระบบปรับอากาศและระบบป้องกันนิวเคลียร์ เคมีชีวภาพหรือ เอ็น บี ซี Protection ที่ทำให้พลประจำรถสามารถปฏิบัติงานได้ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายโดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติถูกติดตั้งเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินในกรณีที่รถถังถูกโจมตี นอกจากนี้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม Thailand สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันแบบ Active เอ พี เอส หรือการติดตั้งปืนกลควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส บนหลังคาป้อมปืนทำให้มีความยืดหยุ่นในการรบรับใช้ตามภารกิจที่แตกต่างกัน ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะสามารถปรับปรุงต่อยอดได้ตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับปรุงในครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม กลายเป็นเพียงแค่รถถังที่ทันสมัยขึ้นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของกองทัพไทยในการพัฒนาขีดความสามารถของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการจัดหารถถังใหม่ทั้งหมด ซึ่งช่วยลดงบประมาณและยังสามารถใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานและการฝึกที่มีอยู่แล้วได้อย่างเต็มที่